เล่าให้ฟังหลังขับสัปดาห์นี้เรามาคุยกันถึงเรื่องราวของเจ้ารถยนต์คันนี้ครับ All New Suzuki เอ็กซ์ แอล เจ็ด หนึ่งจุดห้า จี แอล เอ็กซ์ ติดตามมารับชมได้เลยครับ
อัตราเร่งดีครับเนี่ยผมขับในเมืองพอมีจังหวะว่างผมก็กดคันเร่งเสียงก็เข้ามาหน่อยฟืดเสียงคันเร่งเดินปั๊บเครื่องยนต์คลางเลยบึ้มขึ้นมานะครับ
ห้องโดยสารใช้งานได้อเนกประสงค์คนนั่งก็ได้หลายตำแหน่งจะปรับพับเบาะมาเพื่อใช้ในงานอื่นๆก็สามารถทำได้เพราะฉะนั้นจึงมีการเติบโตมากขึ้นนะครับ
รถที่ผมกำลังขับอยู่นี่คือรถยนต์ All New Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น หรือว่า เอ็กซ์ แอล เจ็ด ในรุ่นที่มีรหัสเรียกว่า หนึ่งจุดห้า จี แอล เอ็กซ์ นะครับ เป็นรถยนต์แบบที่ Suzuki เขาบัญญัติเอาไว้ว่าเป็น crossover เป็นรถยนต์แบบท้ายตัด ที่นั่ง สาม แถว ใช้เครื่องยนต์ในรหัส เค หนึ่ง ห้า บี เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบแถวเรียง เพลาราวลิ้นคู่เหนือฝาสูบ มีจำนวนวาล์ว สี่ วาล์วต่อสูบให้กำลังสูงสุดที่ หนึ่งร้อยห้า แรงม้าเมื่อเครื่องยนต์ทำงาน หกพัน รอบต่อนาที แล้วก็มีแรงบิด หนึ่งร้อยสามสิบแปด นิวตันเมตร เมื่อเครื่องยนต์ทำงาน สี่พันสี่ร้อย รอบต่อนาที ถ่ายทอดกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติเดินหน้า สี่ จังหวะอัตราทด อัตราเร่งดีครับเนี่ยผมขับในเมืองพอมีจังหวะว่างผมก็กดคันเร่ง เสียงก็เข้ามาหน่อยฟืดเสียงคันเร่งเดินปั๊บเครื่องยนต์คลางเลยบึ้มขึ้นมานะครับ ก็เพราะดีไม่ได้ขึ้นมาจนดังการเก็บเสียงทำได้ดีครับเนี่ยรถวิ่งด้านข้างวิ่งไปมาผมแซงเขาบ้างเขาแซงผมบ้างเนี่ยเสียงเข้ามารบกวนน้อยมาก อย่างที่บอกครับเสียงจะเข้ามาก็ต่อเมื่อเวลากดคันเร่งปื๊ดเนี่ยเสียงเครื่องยนต์วูดขึ้นมาหน่อยพอรอบมันลงก็เงียบดีเรื่องของระบบช่วงล่างการทรงตัวดีครับทำมานุ่มนวลดีไม่ได้ทำมาแบบรถสปอร์ตที่แน่นๆ firm ๆทำมาแบบรถครอบครัวนั่งสบายๆเป็นรถที่จะเรียกว่าใช้เดินทางไกลสบายๆนะครับพื้นที่ใช้สอยเยอะบรรทุกสัมภาระได้เยอะใช้งานส่วนตัวใช้งานในเมืองเช้าไปเย็นกลับรับส่งลูกไปช้อปปิ้งสะดวกสบายรถแบบนี้ถือว่าเป็นรถอเนกประสงค์อีกแบบหนึ่งใครที่มองมองหาอยู่ก็ลองดูครับตอนนี้ผมเองก็ ขออนุญาตลองขับ ลองลงไปในทางที่มันมีฝาปิดท่อน้ำลองดูมันครึ่งครั่งครึ่งครั่งหน่อยลองเข้าโค้งดูนะครับเพื่อดูเรื่องของการรองรับของระบบช่วงล่างหรือว่า suspension ก็ถือว่าใช้ได้เนี่ยผมเข้าโค้ง นะเอาละขออนุญาตขับสนุกสนุกแป๊บนึงครับ
เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท คือสนนราคาค่าตัวของ All New Suzuki เอ็กซ์ แอล เจ็ด หนึ่งจุดห้า จี แอล เอ็กซ์ คันนี้เป็นรถแบบที่เขานิยามกันว่าเป็น crossover สำหรับผมก็คือเป็นรถแบบท้ายตัดที่นั่ง สาม ตอน ยกสูงขึ้นมามากกว่ารถเก๋งนิดหน่อย นิยามแบบไทยๆของผมเป็นอย่างนี้นะครับ โครงสร้างพื้นฐานเนี่ยจริงๆก็คือมาจาก Suzuki Ertiga แต่เขามาปรับมาแต่งมาจูนที่เรียกกันว่ามาจูนในเรื่องของกล่อง อี ซี ยู เรื่องของพวงมาลัยเข้าไปหน่อย แล้วก็ปรับรูปทรงนิดหน่อย ก็ทำให้ดูทันสมัยมากขึ้น ใช้งานได้อเนกประสงค์มากขึ้น รถแบบนี้ในตลาดอาเซียนต้องใช้คำว่าอาเซียนเลยล่ะ ไม่ใช่แค่ประเทศไทย เป็นรถที่ได้รับความนิยมมากพอสมควร เป็นรถที่มีการเติบโตอย่างน่าจับตามองเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในมาเลเซียในอินโดนีเซียนั้น รถแบบนี้นี่แหละถือว่าเป็นรถตลาดแท้ๆ บ้านเราก็เลยได้รับอานิสงส์เอาเข้ามาทำตลาดแข่งขันกันอยู่หลายต่อหลายยี่ห้อ แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือรถแบบนี้พอแข่งขันกันมากๆสนนราคาค่าตัวมันไม่แพง ห้องโดยสารใช้งานได้อเนกประสงค์ คนนั่งก็ได้หลายตำแหน่งจะปรับพับเบาะมาเพื่อใช้ในงานอื่นๆก็สามารถทำได้ เพราะฉะนั้นจึงมีการเติบโตมากขึ้น แล้วก็อย่างที่บอกครับ พอสนนราคาไม่แพงนี่พวกของแต่งก็ทยอยทยอยตามมากันเรื่อยๆ ใครที่กำลังมองหารถที่อเนกประสงค์แบบนี้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งใช้งานในเมืองวันธรรมดาใช้กับครอบครัว วันเสาร์อาทิตย์เดินทางไปพักผ่อนหย่อนใจต่างจังหวัด หรือว่าอาจจะใช้เพื่อธุรกิจเรื่องของการซื้อของมาใส่รถเอาไปขายเอาไปส่งมันง่ายต่อการที่จะปรับห้องโดยสารให้ใช้ได้ ลองดูครับ ลองเลือกหาดูลองขับดูแล้วถามตัวเองนะครับว่ารถแบบนี้ใช่ไหมที่คุณกำลังหาอยู่ครับ